นี่เลยจานมอง
โย่ อ้าว นี่แล้วไก่ตุยไปคัดมันมันใช้ปอนมาจะได้สักตัวนี้ไม่ได้แล้ว
คักบ่ คักบ่จะมีคักแล้วคักบ่
ฮะ คักแล้วไปดึงกันเลยทำมีคัก
เอาเอาบูจักไก่เอาบรินูจักเล่นไก่
ทำมีคักไปเป็นไอ้ก้นกระไร
อะไรกันไก่เนาะ
เป็นเนาะ
เรามีตัวงามมีตัวกีฬา ความสิงหันเมื่อว่ามัน เอา
เส้นนี่เส้นขึ้นได้เราเลย
ขึ้นหาเพิ่นเลยขึ้นเท่านะ
จัดเมื่อวานนี่ตัวหนึ่งเด้ เส้นขึ้นเลย จัดขึ้นเพิ่น
ได้ได้ขึ้นบ้านตัวนึง
เว้ยเต็มมือซื้อ
อันนั้นโอ้ลูกซองอันนั้น
ได้ไอ้ได้เอามาเลี้ยงขังไหมเนาะ
ลูกซองเลย
เล่นจับของแท้กับหาไม้คักๆกับวิทย์ม็อกโล
<laughs> เดี๋ยวมาเลี้ยงดินมอง
เล่นว่าได้แล้วไก่ป่าครับ
แต่ตอนนั้นได้แต่นั้นนะ
เออ ยึดมันจะบ้าหมด